มีทองคำเก้าสิบบาทแบ่งกันแต่ไม่ใช่คนละครึ่งครับผู้ชนะหกสิบผู้แพ้สามสิบ พบกันระหว่างช้างน้อยศรีมงคลกับชูถิ่นพอธวัชชัยมิสเตอร์เอสโทโกโลกรรมการผู้จัดการไทยออโต้เซลจำกัดนะครับ เป็นผู้มอบ มาลัยเป็นกำลังใจแก่นักชกทั้งคู่ นี่คือมิสเตอร์เอสโทโกโลนะครับ ทองคำหนักเก้าสิบบาทครับผู้แพ้ สามสิบผู้ชนะหกสิบก่อนจะถึงคู่สำคัญนัดชิงชนะเลิศครับ แล้วก็มีรางวัลเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนั้นสามารถน็อกคู่สู้ได้ก็รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทจากอาจารย์ซินและถ้า ชกแล้วเกิดแผลแตกก็รับค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทและแตกแล้วชนะด้วยเครื่องยนต์ยันมาครับยอดเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซลมอบรางวัลเลือดนักสู้ หนึ่งหมื่น บาท เอส ซี วิดีโอครับตลกในตลาดมอบ เทปตลกนะครับ แล้วก็เอ็ดดี้ผีน่ารักกับอัลบั้มใหม่ล่าสุดชุดเอ็ดดี้ผีกลูแตกและเทปตลกแสดงสดชุดโกตีเจอเอ็ดดี้วางแผงวันนี้โดยท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับ แล้วก็ยังมีจาก ศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารและคาราโอเกะครับครบวงจรบริการสนุกเกอร์คลับนะครับคุณสุชาติเนียนาสกุลบริการทุกวันห้าโมงเช้าจนถึงตีสองครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับ นอกจากนั้นก็น็อก คู่ต่อสู้ได้ก็รับ ห้าพัน บาทน้ำมันเครื่องเอสโซลูป เอ็กซ์ ดี สามฝาดำเป็นรางวัลจาก ศึก ในวันนี้นะครับ แล้วก็ยังมี น็อกเร็วในรอบเดือนนั้นรับทองคำหนักสามบาทจากนครทองปาร์ควิว โครงการที่อยู่ที่บางบางบัวทองและบางใหญ่ไปทาวน์เฮาส์ที่น้ำไม่ท่วมโดยกรมชาติปัญญาคมครับ
ค่ะสำหรับประวัติคู่มวยในคู่ที่สองนะคะซึ่งเป็นคู่ชิงตำแหน่งที่สามของมวยรอบอิซูซุเงินล้านมุมแดงช้างน้อยศรีมงคลน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ลดไปสองปอนด์ชื่อจริงคือวิชิตภูแสนศรีเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมวยมาทั้งหมดเก้าสิบแปดครั้งชนะเจ็ดสิบสองครั้งแพ้ยี่สิบสี่ครั้งเสมอสองครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้น็อกยกสามอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิที่เวทีมวยอ้อมน้อยปัจจุบันอายุยี่สิบสองปีค่ะและมุมน้ำเงินชูถิ่นพอธวัชชัยน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ก็ชื่อจริงธงชัยศรีลาภาเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ชกมวยมาทั้งหมดแปดสิบเก้าครั้งชนะเจ็ดสิบเก้าครั้งแพ้สิบครั้งเสมอหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนสิงห์ดำออุกฤษที่เวทีมวยอ้อมน้อยปัจจุบันอายุยี่สิบปีค่ะ
ฝ่ายแดง ชูถิ่นพอธวัชชัยฝ่ายน้ำเงิน
ครับท่านผู้ชมครับก็คู่นี้ เป็นการชิง ตำแหน่งที่สามนะครับ ใครชนะเนี่ย ได้ทองไปสามสิบบาท ถ้าคิดเป็นมูลค่าของเงินก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนถ้าแพ้ ได้ทองคำหนักยี่สิบบาท คิดเป็นเงินมูลค่า หนึ่งแสน บาท แม่คู่นี้เกจิอาจารย์ชื่อดัง ในแวดวงหมัดหมัดมวยมวยเขาบอกว่า รักพี่เสียดายน้องครับ วันนี้ช้างน้อยมาได้ใหญ่ครับ แล้วก็ เตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีทีเดียว ชูถิ่นนี่หลังจากได้ตำแหน่ง นักชกมวยไทยยอดเยี่ยมเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันเป็นตำแหน่งที่อาถรรพ์ นะครับหลังจากได้ตำแหน่งมาแล้วก็ พ่ายแพ้มานะครับ วันนี้ดูซิว่า ไอ้ตำแหน่งที่ว่าอาถรรพ์นั้นจะลบล้างได้หรือไม่ครับ เพราะบางคนก็บอกว่าได้ตำแหน่งนี้แล้วส่วนมากจะไม่ค่อยชนะครับ ชูถิ่นพอธวัชชัยนี่ วันนี้ทางด้านโกตือจารุเมือง ประคบประงมมาดีทีเดียวครับ ส่วนช้างน้อยนั้น ก็ เห็นลูกพี่ครับเสียเนาครับ มายืนอยู่ขอบเวทีครับ น้ำเลี้ยงดีทั้งคู่ครับดูอยู่ที่ฝีมือครับ อยู่ที่จังหวะครับ ฟิตซ้อมมาดี ต้องดูชั้นดูเชิงกันหน่อยวางแข้งซ้ายไป ช้างน้อยหน้าแดงนะครับ ขวามือท่านผู้ชมชูถิ่นพรธวัชชัยน้ำเงิน วางแข้งซ้ายมาช้างน้อย วางแข้งขวาไปเหมือนกัน คู่นี้ทันกันครับ อาวุธคล้ายๆกัน หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง ยกที่สอง
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกสองครับ อย่ากระพริบตาทีเดียวนะครับตั้งแต่คู่นี้เป็นต้นไป แล้วก็คู่ชิงชนะเลิศนี่เขาบอกว่าวันนี้นะครับเป็นศึกที่ชนิดที่ว่า วิกนรกแตกครับบรรดาเซียนหมัดมวยมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่แน่นขนาดทีเดียวครับตอนนี้เรามีวงจรปิดอยู่หน้าเวทีนะครับไม่ให้เข้าแล้วครับ ถ้าเข้ามาเดี๋ยวยุ่งครับ ต้องตั้งโทรทัศน์วงจรปิดอยู่ภายหน้าเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ตอนนี้เนี่ยจะว่าแต่ที่นั่งครับที่ยืนก็ไม่มีแล้วครับ
ครับแม้กระทั่งที่ยืนก็ไม่มีครับ ส่วนคู่นี้นั้น ฉายาของชูถิ่นพรธวัชชัยนั้นเขาบอกว่าจงอางทมินครับ ส่วนช้างน้อยศรีมงคลนั้นจอมอัยราครับ นะครับแต่ละคนนั้นมีฉายามาทั้งนั้นทีเดียวครับแม่จับ จับขาแล้วหนีบ ดึงมาเลยครับช้างน้อยแม่จับอีกแล้วแล้วก็วางแข้งซ้าย กรรมการวิทูลแพนันฟันมือให้ชกครับ ชูถิ่นนี่ก็บอกว่าจงอางทมินครับ จอมอัยาลาก็คือช้างน้อยครับแม่ มวยคู่นี้สนุกครับ ช้างน้อยเมื่อเช้ามาแล้วได้ใหญ่ครับแล้ววันนี้ก็ดูแล้วได้ใหญ่ ก่อนจะขึ้นชกนั้นก็ไปสอบถามโอตือจารุเมืองลูกพี่ของชูถิ่นพรธวัชชัยบอกว่าวันนี้เตรียมมาดีครับ มาดีแต่จะไปดีหรือเปล่าครับต้องดูครับ ไปดีก็ดีไปถ้าไปที่ชอบนี่ลำบากเหมือนกันครับบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบนี่ยุ่งเหมือนกันครับ ดูช้างน้อยครับวันนี้ตั้งใจครับ ดูปั้มตีใครได้ช้างน้อยตีเข่าขวาไปทีนึงตีเข่าขวาไปทีนึง ชูถิ่นเบียดหาเหลี่ยมครับ วันนี้ทั้งคู่มาในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ถือว่าเป็นมวยใหญ่ทีเดียวครับ ช้างน้อยเตะตัด ฐานล่างไป ชูถิ่นโต้ด้วยแข้งซ้ายจับขาครับ จับยังถีบได้นี่แสดงว่าหลักเหลี่ยมดีครับ ชูถิ่นวางแข้งซ้ายไปอีก ช้างน้อยตีเข่าขวาไป ชูถิ่นพยายามสอด หมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง
ท่านผู้ชมคะที่รอรามแสนทิพย์นั้นบรรยากาศดีสถานที่เด่นเราเน้นบริการมีนวดแผนโบราณคาราโอเกะอบสมุนไพรซาวน่าคาเฟ่ทุกห้องนวดมีทีวีจอภาพ ยี่สิบเก้า นิ้วอยู่บนถนนรามคำแหงในหมู่บ้านเดชาหนึ่งข้างบริษัทโอสถสภาจำกัดเข้าซอยเป็นหนึ่งร้อยเมตรจอดรถสะดวกสบายบริหารงานโดยคุณลักษณ์พรพจน์รัตนกุลบางบอนพลาซ่าแหล่งบันเทิงที่มีโชว์ตลกมากที่สุดในย่านบางบอนอยู่ใกล้สามแยกบางบอนริมทางรถไฟสถานที่จอดรถสบายสามทุ่มมีโชว์ตลกแล้วก็นำโดยดีดอกมะดันหม่ำจกมกวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมนี้พบกับเจินเจินบุญสูงเนินเจ้าของอัลบั้มผีเสื้อราตรีบางบอนพลาซ่าบริหารงานโดยออสสกายแลบค่ะ
ครับท่านผู้ชมมวยคู่นี้นะครับฝ่ายแดงนี่เป็นคนกาฬสินธุ์ แล้วน้ำเงินก็อยู่กาฬสินธุ์เหมือนกัน แต่ฝ่ายแดงนี่อยู่อำเภอยางตลาด ฝ่ายน้ำเงินนั้นอยู่อำเภอคำม่วง งั้นก็เป็นคนกาฬสินธุ์ชกกับคนกาฬสินธุ์เองครับแต่อยู่กับคนละอำเภอ คงไม่แปลกอะไรครับเพราะว่าวิชาชีพ เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นเขาบอกว่า บนถนนนี้ต้องเจอกันครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดเดียวกันหรือคนละจังหวัดก็ต้องเจอกันแต่เจอกันแล้วต้องชกกันเต็มที่ครับจังหวัดเดียวกันนะต้องชกกันให้หนักด้วยตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่งช้างน้อยตีขวาไปอีกทีหนึ่ง คู่นี้ใครชนะนี่ได้ตำแหน่งที่สาม รับทองไปสามสิบบาทครับ คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แพ้เอาไปยี่สิบบาทเอาไปแสนหนึ่งอ่ะ โอ้โห ชูถิ่นวางแข้งมาสวยครับ วางแข้งซ้ายมาสวยอ้าวช้างน้อยเสียหลักล้มลงไป ไม่ได้โดนหมัดไม่ได้โดนอะไรเลยครับ ชูถิ่นเตรียมวางแข้งซ้ายอย่างเดียวเลยช้างน้อยตีขวาไป ลัดแล้ว ดูครับเบียดในเหลี่ยมใครดีกว่ากันชูถิ่นตีขวาช้างน้อยก็ตีขวาเหมือนกัน หนีบเลยหนีบหมัดเลยตอนนี้ เข้าล็อกเลยครับตอนนี้ ตีเข่าขวาไปทีหนึ่งช้างน้อย ชูถิ่นตีโต้มาตีซ้ายไปทีหนึ่ง ชูถิ่นฟันศอกซ้ายครับ นี่ถ้าแตกเอตซินจ่ายครับ แล้วคนแตกชนะนี่ก็มีรางวัลด้วยครับ
จนแดนต้าครับเกียรติต้าให้หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ชนะเลือดนักสู้ครับ
อย่าล็อกนะครับอาจารย์วิทูล ไพอนันต์บอกแล้วว่าอย่าล็อก อย่าล็อกมืออย่าล็อกแขน โอ้ยตอนนี้ชูถิ่น แทงเข่าซ้ายมาได้สวยครับ ช้างน้อยก็ ตีเข่าซ้ายไปเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างเบียดในใครดีครับ ช้างน้อยตีซ้ายชูถิ่นตีซ้ายโอ้วางแข้งซ้ายด้วย โอ้ยเริ่มสนุกแล้ว นี่นะครับช้างน้อยกระแทกเข่าขวาเข้าไปชูถิ่นก็โต้มาด้วยเข่าซ้าย ช้างน้อยตีซ้ายชูถิ่นตีซ้ายไปทีชูถิ่นตีขวาไปทีช้างน้อยตีซ้ายชูถิ่นตีซ้ายช้างน้อยตีขวา คนละที ใครดีใครอยู่ นี่นะครับนี่นะครับชูถิ่นเข้าไปสองดอกฟันศอก เข้าที่หน้าของช้างน้อยช้างน้อยโต้ด้วยเข่า ไม่ถึงครับ ชิงจังหวะมาช้างน้อยตีเข้าสีข้างครับชูถิ่นก็ตีเข้าซ้ายมาเหมือนกัน โอ้สีข้างทางด้านของช้างน้อยนั้นแดงเถือกทีเดียวชูถิ่นว่าไง วางแข้งซ้ายไปช้างน้อยโต้ด้วยซ้าย สนุกครับคู่นี้ทันกัน หมดยกครับ
ท่านผู้ชมกำลังชมรายการศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะคะกำลังอยู่ในคู่ที่สองกับคู่ที่เป็นคู่ชิงที่สามของมวยรอบเงินล้านอิซูซุครับค่ะ บ้านสำโรงรักหมู่บ้านหมอลำวัฒนธรรมอีสานชั้นสองของลัคกี้พลาซ่าเยื้องมอหมู่บ้านทิพวรรณหนึ่งนะคะถนนเทพารักษ์เป็นบ้านอีสานขนาดแท้บรรยากาศห้องแอร์แต่ว่าอาหารเครื่องดื่มราคาถูกที่สุดทุกคืนมีโชว์ไม่มีชาร์จพบตลกนักร้องดังทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นประจำพิเศษสุดรับสมัครนักร้องประกวดร้องเพลงชิงเงินรางวัลถึง หนึ่งแสน บาทนะคะโทรศัพท์กันไปได้ที่ เจ็ด ห้า สาม สอง สาม ห้า เจ็ด แปด ค่ะ
ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับในระหว่างพักยกนั้น เสียเนาโปรโมเตอร์เพชรยินดีนั้นไปแก้ทางมวยเองเลยครับ ยืนอยู่ขอบเวทีมุมแดงและก็น้ำเงินนั้น โอตือจารุเมืองก็แก้ทางมวยครับดูยกสี่ครับ แลกเข่ากัน อุตลุดทีเดียวครับใครดีครับ นี่นะครับชูถิ่นตีซ้ายช้างน้อยตีขวาชูตีขวาไปทีหนึ่ง ตีแล้วต้องเข้าด้วยนะ ช้างน้อยตีซ้ายไปทีหนึ่ง ชูถิ่นก็พยายามจะตีเหมือนกันครับแต่ยังไม่ถนัดครับ คู่นี้ชิงที่สาม มวยรอบอีซูซุ ดีไอครับครั้งที่เจ็ดครับ ผู้ชนะนั้นรับทองคำไปเลยครับสามสิบบาท คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ แพ้เอาไปยี่สิบบาท หนึ่งแสนบาทครับคิดเป็นเงิน ดูครับเบียดในใครได้นี่นะครับช้างน้อยตีขวาไป ชูถิ่นตีซ้ายมาช้างน้อยตีขวาไปทีหนึ่ง ออก หักเหลี่ยมนิดเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้ยสนุกครับตอนนี้ ทั้งคู่นั้นแลกกันอุตลุดทีเดียวครับ ชูถิ่นวางแข้งซ้ายไป ถีบยันไว้อีกไม่ให้ช้างน้อยเข้ามา โอ้ยตอนนี้แลกกันแล้วช้างน้อยวางแข้งซ้ายไป ชูถิ่นฟันศอกด้วยครับตีเข่าด้วย ต่อยขวาไปที่หน้าต่อยขวาไปทีนึงเตะซ้ายไม่โดน ช้างน้อยตีเข่าขวาไป ตีเข่าขวาไปทีนะครับดูช้างน้อยล็อกมือครับ ล็อกก็ตอนนี้ชูถิ่นตีเข่าขวาไปสองดอกทีเดียวครับที่บริเวณท้องของช้างน้อย แลกอาวุธกันหน้าดูทีเดียวครับ ดูครับ ช้างน้อยตีซ้ายยังไม่ถนัดยังไม่เข้าตา นี่นะครับ เหวี่ยงมาอีกทีชูถิ่น ไม่ยอมให้ตีนะครับช้างน้อยอุ้มเลยอุ้มพาเข้าเชือก ตีคนละทีครับซ้าย เหวี่ยงล้มลงไปทั้งคู่เลยครับ แม่ slow motion ค่อยๆล้มลงไป อยู่ล่างบ่อยๆไม่ดีครับ นี่นะครับ ช้างน้อยโยนเข่าซ้ายฟันศอกขวาไปที่ใบหน้าของช้างน้อยชูถิ่น ช้างน้อยตีตี ชูถิ่นตีมาเหมือนกัน หมดยกครับ
หมดยกที่สี่
ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนลูกหนังอย่าพลาดครับ คืนวันพุธนะครับหนึ่งนาฬิกาวันพุธสิบสี่พฤษภาคมเดือนหน้านะครับ ช่องสามถ่ายทอดสด ศึกลูกหนังคัพวินเนอร์คัพนัดชิงชนะเลิศครับระหว่างแชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์แมงแห่งฝรั่งเศสพบกับบาร์เซโลนาของสเปนครับที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์สนใจติดตามชมไปได้นะครับ รางวัลพิเศษยังเหมือนเดิมครับน็อกได้รับ ห้าพัน จากน้ำมันเครื่องเอตูโรเปกดีสามฝาดำและถ้าเป็นการน็อกเร็วรอบเดือนก็ได้ทองคำอีกสามบาทจากนครทองฟ้าวิวซึ่งเป็นหมู่บ้าน สวัสดิการสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็ เป็นโครงการที่น้ำไม่ท่วมคุณพิชาติปัญญาคงมอบให้ทองคำหนักสามบาทครับ
ครับยกสุดท้ายครับเบียดคู่ขี้สูสีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นม้าเนี่ยก็บอกว่าต้องถ่ายรูปครับเส้นยาแดงผ่าแปดทีเดียวครับ เอาดูครับยกนี้ครับชิงดำครับ ว่าช้างน้อยตีขวาลูกนี้เหวี่ยงมาแต่ไกลทีเดียวครับ เมื่อพักยกนั้นเสียเนาก็สอนเชิงลูกศิษย์ เอกครับช้างน้อยศรีมงคล จอมอัยาลาครับ แล้วก็ ทางด้านของชูถิ่นพลวัชชัย โอตือจารุเมืองก็มาให้น้ำแล้วก็แก้ทางมวยครับ กรรมการวิทูลภัยอนันต์ครับทำหน้าที่หนักทีเดียวครับ ช้างน้อยเดินจี้เข้าไปโดนแข้งของชูถิ่น ช้างน้อยตีขวาชูถิ่นตีซ้ายมาช้างน้อยตีซ้ายชูถิ่นตีซ้ายเหวี่ยงมา พยายามจะแลกเบียดในกันครับ มวยคู่นี้ชิงที่สาม อีซูซูดีไอครับ ครั้งที่เจ็ดครับ คนชนะเอาทองไปสามสิบบาทครับ แพ้เอาไปยี่สิบ นี่นะครับช้างน้อย ชูถิ่นก็ไล่บี้ทีเดียวครับวางแข้งซ้าย อ่าตีเข่าซ้ายที่ บริเวณต้นขาครับโดนไม่ถึงท้องครับ กรรมการวิทูลทำหน้าที่หนักทีเดียว วางแข้งขวาไปทีหนึ่ง ช้างน้อยโดนถีบยันหงายออกมาเลย ตีกองเชิดแล้วช่วงสุดท้ายครับ ต้องเร่งแล้วครับ เพราะว่า ดูแล้วคู่นี้เบียดกันทีเดียวครับ วางแข้งซ้ายไปอีกช้างน้อย ยานไว้วางแข้งขวาไปที ดูถิ่นนะถอยวนออกมาครับเล่นเชิงแล้ว เดี๋ยวคู่ต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างอนันตศักดิ์พันยุทธภูมิครับ กับสิงห์ดำออุกิจ ซ้ายทลายโลก หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้าย
ก็ขอโทษขอโพยกันเป็นเรื่องธรรมดาครับ กรรมการวิทูลแพนันไปรับใบให้คะแนนกับ กรรมการชรอวิเศษชัยยะ
ผลการตัดสิน ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายชนะคะแนน
ครับก็ ชูทินพอธวัชชัยครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนน
ครับนี่คือความ
ช้างน้อยศรีมงคลไปครับ
ของมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่เจ็ดครับเป็นเพียงคู่ชิงที่สามเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการมอบรางวัลครับสำหรับนักมวยที่ชนะในแต่ละคนครับขอเรียนเชิญมิสเตอร์เอสโชคุโระครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยออโต้เซลส์จำกัด มอบรางวัลให้กับนักมวยทั้งคู่ครับซึ่งก็สู้อย่างสมศักดิ์ศรีทีเดียวนะครับ อันอันดับที่สามนะครับนั่นก็คือชูถิ่นพอธวัชชัยครับทองคำหนักสามสิบบาทครับ และผู้แพ้ไม่เป็นไรครับก็ได้ทองคำปลอบใจยี่สิบบาทครับช้างน้อยศรีมงคล นี่เป็นเพียงคู่ชิงที่สามนะครับเดี๋ยวเราจะมาพบคู่ชิงชนะเลิศขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี